ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นการหาเสียงโค้งสุดท้ายของผู้สมัครประธานนักเรียนทั้งแปดหมายเลขนะคะขอเชิญประธานนักเรียนทั้งแปดหมายเลขเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็อยากให้ผู้สมัครประธานนักเรียนทั้งแปดหมายเลขนะคะพูดพูดให้เยอะที่สุดพูดให้แบบเพื่อนๆนักเรียนนะคะว่ายังไงจะทำยังไงให้อยากอยากให้เขาเลือกเนี่ยจะต้องพูดยังไงแล้วก็จะทำอะไรให้กับโรงเรียน
วิดีโอครับ มีภาพนิ่งได้อาจารย์
อยากให้วันนี้นะคะพูดเยอะๆนะคะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
มีภาพนิ่งด้วยครับ ให้
ค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ
ถ่ายที่บิน
ค่ะขอเชิญค่ะ
ถ่ายที่ ถ่ายได้
กราบเรียนผู้ที่เคารพและสวัสดีพี่น้องชาวเขาทุกคน ผมนายภควัฒน์ ภูริสันเทียเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลขหนึ่ง
อ่ะ ถ่ายนะ
สโลแกนนะครับ
บินถ่ายแล้ว
เรียนเป็นเลิศเชิดชูคุณธรรมนำพาความสุขอารมณ์ระบายของในโรงเรียนนะครับ สำหรับนโยบายนะครับ ผมจะจัดการพูดภาษาโคราชวันละคำนะครับและ
ลุกจะถ่ายนี่เป็นไรบินถ่ายนะ
ให้รู้จักเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของคนโคราชนะครับ สอง ผมจะจัดการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งครับ ครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านและสวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนค่ะดิฉันนางสาววัชรีสมนอกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ ผู้ลงสมัครประธานหมายเลขสองค่ะ ค่ะสโลแกนนะคะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพัฒนาสิ่งใหม่เพื่อส่วนรวมค่ะค่ะและนโยบายนะคะคือหนึ่งจะจัดตั้ง ชมรมน้ำเพื่อสุขภาพนะคะเนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะไม่มีน้ำขายนอกจากน้ำเปล่าเลยนะคะ
ได้
ค่ะสองจะปรับเปลี่ยน การทำโทษการมาสายของนักเรียนนะคะโดยการทำความดีด้วยการเก็บขยะนะคะค่ะสาม จัดตั้งจัดทำกล่องแสดงความคิดเห็นสิ่งที่ต้องการและอยากให้ทำค่ะขอบคุณค่ะ
จากกันนะคะ การเลือกตั้งประธานนักเรียนเนี่ยจะเห็นได้จากทุกปีก็คือว่าประธานนักเรียนจะพูดโครงการหลายๆอย่างแล้วก็มีทั้งที่
โอ้เดินเดินผ่านกองอีกโอ้
ทำได้บรรลุเป้าหมายแล้วก็พูดแล้วทำไม่ได้แล้วอยากจะทราบว่าถ้าสมมติว่าโครงการที่คิดออกมาเนี่ยมันมันต้องผ่านกระบวนการได้หลายอย่างแล้วมาอยู่ณจุดๆนี้ถ้าเกิดว่ามันทำมันทำได้ยากเนี่ย น้องจะทำยังไงคะถ้าเกิดว่ามันแบบทำไม่สำเร็จ จะแก้ปัญหายังไง
ค่ะถ้าเกิดว่า โครงการที่คิดมานะคะทำไม่สำเร็จก็จะ
นะ
พยายามนำสิ่งอื่นมาทดแทนใช้การที่โครงการนี้มาทำค่ะ
ถามอะไร
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็คือจะหาโครงการอื่นมาทดแทนใช่ไหมคะค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพีรยารัตนาพงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อมิ้งเป็นผู้ลงสมัครประธานหมายเลขสองค่ะค่ะสำหรับนโยบายนะคะข้อหนึ่งก็คือโครงการ หมายเลขสามค่ะขออภัยค่ะ ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ โครงการแรกนะคะคือโครงการดาวเดือนดินค่ะ โครงการดาวเดือนดินนะคะ ก็เราก็จะหาคนที่สวยแล้วก็เก่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเพศที่สองนะคะ เอ้ยเพศที่สามค่ะ แล้วก็ ข้อข้อที่สองนะคะก็คือโครงการ
อืม
พี่รหัสน้องรหัสค่ะ โครงการพี่รหัสน้องรหัสนะคะ ก็คือโครงการที่จะสานความสัมพันธ์ให้กับรุ่นพี่และก็รุ่นน้องนะคะ โครงการที่สามค่ะ โครงการผ้าป่าขยะนะคะ โดยการนำเงินที่ขายขยะได้จากที่บ้านนะคะ มาบริจาคให้โรงเรียนค่ะ คือการทำบุญค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ แล้วก็มรดกความรู้ค่ะ เราจะส่งทอดมรดกความรู้ให้จากพี่รหัสสู่น้องรหัสค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอถามน้องน้องนิดนึงนะคะ โครงการพี่รหัสน้องรหัสเนี่ย ทางโรงเรียนเราเนี่ยหลายๆรุ่นเนี่ยคิดจะทำแล้ว แต่ว่าทำไม่สำเร็จ น้องคิดว่าน้องจะทำยังไงถึงจะให้โครงการนี้สำเร็จ คะ
ไปคุยกับผอค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเชิญหมายเลขต่อไปเลยค่ะ เชิญข้างหน้าเลย
<laughs> จบเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาพรใต้น้ำ
มองอย่ามานี่
หมายเลขสี่สโลแกนนะคะ รับประชาคมอาเซียนเก่งการเรียนเขียนการอ่าน โรงเรียนสะอาดสะอ้านล้างผลาญยาเสพติดค่ะ นโยบายนะคะ ส่งเสริมการพูดการอ่านเพื่อสู่อาเซียนดิฉันจะทำ ป้ายทักทายสวัสดีตอนเช้าตั้งไว้ทางเข้าประตูโรงเรียนนะคะ ก็ ส่งเสริมอย่างที่สองนะคะ ส่งเสริม การกีฬาเพื่อพัฒนาร่างกายนะคะดิฉันจะส่งเสริมให้กีฬา
เหมือนมันลิกล็อกลิกล็อก
มีหลากหลายมากขึ้น
ลิกล็อกลิกล็อก
ส่งเสริมอย่างที่สามนะคะ ส่งเสริม
ได้
ส่งเสริม ส่งเสริมการเล่นดนตรีค่ะ ดิฉันจะจัดประกวดร้องเพลงเล่นดนตรี เพื่อเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆชาวฟ้าขาวโชว์ความสามารถให้เต็มที่ค่ะ ส่งเสริมอย่างที่สี่นะคะ
เดี๋ยวที่ถ่ายหมองนักนักนักเลยดิ
ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะดิฉันจะให้มปลายออกกำลังกายทุกวัน พุธมต้นออกทุกวันอังคารค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายทุกวันพุธและวันอังคาร แล้วอยากทราบว่า น้องแบบ ฉันจะให้คณะกรรมการนักเรียนเป็นคนนำออกเองหรือเปล่าคะ
ว้าว
ก็ จะให้
เอ่อ คือว่าตอนนี้แต่แต่ก่อนก็มีการออกกำลังกายในชั่วโมงโฮมรูมนะคะ แต่คือว่า
ลิกล็อกลิกล็อก
ด้วยความที่ชั่วโมงโฮมรูมเนี่ยตอนนี้คือเหลือระยะเวลาเหลือเวลาใน ในชั่วโมงโฮมรูมเนี่ยน้อย ก็เลยทำได้ยากเขาก็เลยตัดออกไปแล้วอยากทราบว่าน้องจะทำยังไงคะหรือว่าจะให้คณะกรรมการนักเรียนเนี่ยเป็นคนนำออกกำลังกายเอง แต่จะเลือกช่วงเวลาไหน โฮมรูม
ก็ โฮมรูมตอนเย็นค่ะ ก็จะให้ครูด้วยคณะกรรมการด้วยค่ะ
ว้าว
อ๋อค่ะจะประสานงานกับคุณครูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าเลยขนาดเรื่องเลยครูยังไม่ให้ความร่วมมือจริงๆเลยนี่ไอ้มองไอ้มองไอ้มองมาแล้ว
สวัสดีครับ
มองมองยังไม่
ผมนายชล ผมนายชลธีวัชรเวกลา เป็นผู้สมัครประธานหมายเลขห้านะครับ สโลแกนของผมก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ นโยบายของผมก็เหมือนเดิมอยู่ครับ
แต่มันอะไรแล้ววะ
แล้วไงอะคะเหมือนเดิม
สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝาก พี่น้องชาวฟ้าขาวนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่เข้าใจอะไรพวกคุณทุกอย่าง แต่ผมก็พร้อมจะนั่งข้างๆเวลาว่าคุณมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจนะครับ
น่า
ค่ะง่ายๆสั้นๆจริงๆนะคะค่ะขอเชิญหมายเลขต่อไปค่ะ
จงเติบโตกับความผิดพลาด
ไอ้มอง
จงเฉลียวฉลาดกับความผิดหวัง จงเมตตากับความรู้สึกที่เกลียดชัง เป็นคนดีที่ไม่เด่นดัง ดีกว่าเป็นคนดังในทางที่ไม่ดีค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวสิริพรชมพู ผู้สมัครตำแหน่งประธานนักเรียนหมายเลขหกค่ะ
เดี๋ยว
นโยบายของดิฉันนะคะ ก็ตรวจเครื่องแต่ง
แมงบาดที่หายโคตรคมอะ
กายตรวจกระเป๋า ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนั่งสมาธิปกติค่ะ ค่ะสโลแกนก็แก้จุดด้อยสอยจุดแข็งแข่งจุดเด่นเน้นเป็นที่หนึ่งค่ะ ค่ะก็ วันนี้ก็มาพูดหน้าเสาธง หาเสียงวันสุดท้ายนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ดิฉันนะคะ เชื่อเลยค่ะว่าถ้าคุณเลือกดิฉันเป็นประธานนักเรียนแล้วนะคะ คุณจะไม่ผิดหวังค่ะ ดิฉันจะมุ่งมั่นพัฒนา พูดจริงทำจริง ไม่ได้ดีแต่พูด แล้วทำไม่ได้ค่ะ ดิฉันจะพัฒนาโรงเรียนให้ดีได้ทุกทุกเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดแล้วต้องทำให้ได้นะคะ เพราะว่าพูดไว้เยอะมากเลย <laughs> ก็ เขานะคะเขาเขาบอกตั้งแต่หลังไมค์แล้วนะคะว่าพี่นิ้มพี่นิ้มถามหน่อยค่ะคำถามอะไรเด็ดๆมาถามก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเด็ดหรือเปล่านะคะก็จะขอถามว่าถ้าเกิดว่าน้องแนนเนี่ยได้เป็นประธานนักเรียนแล้วปัญหาในโรงเรียนเนี่ยมีเยอะมากเลยอ่ะสมมติปัญหานี้เจอบ่อยเจอเยอะก็คือว่าถ้าเห็นเพื่อนหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยนั่งนั่งจีบกันปัญหาชู้สาวนั่งติดกันมากเลยเนี่ยตอนพักกลางวันหรือว่า หรือว่าช่วงเวลาว่างเนี่ยถ้าเกิดว่าแนนเห็นเนี่ยแนนจะทำยังไงคะ
ค่ะถ้าหนูเห็นนะคะก็ไม่ใช่ว่าหนูจะเห็นคนเดียวคนที่รับผิดชอบในโรงเรียนก็มีอีกเยอะมากมายค่ะต่างคนก็ ต่างทำอะไรที่ไม่ดีนะคะก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนค่ะถ้าเห็นเขาก็เข้าไปพูดกับเขาว่าอย่าทำแบบนี้นะถ้ามันไม่ดีก็อย่าไปทำค่ะเราเป็นแฟนกันนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะ แบบมาจูจีกันในโรงเรียนมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะใช่ไหมคะเพราะว่าเราใส่ชุดนักเรียนชุดเรียนเป็นเกียรติของโรงเรียนค่ะเป็นชื่อเสียงของโรงเรียนเราเขาก็มองภาพในภาพที่ไม่ดีค่ะค่ะดิฉันคิดว่าคุณครูถ้าเขาเห็นเขาก็ไปตักเตือนก็ไม่ผิดนะคะที่จะไปว่ากล่าวเขาอย่างนั้นดิฉันก็ อยากฝากคุณครูคณะกรรมการนักเรียนหัวหน้าห้องหรือ นักเรียนที่เป็นคนดีนะคะไปตักเตือนเขาหน่อยบอกเขาหน่อยก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำถามค่ะ
ค่ะ ตอบได้โลกสวยมากนะคะ น้องแนนรักโลก ค่ะเชิญหมายเลขต่อไปค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ คณะครูทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวฟ้าขาวทุกคนนะคะพี่ชื่อชลินรัตน์พิมพ์นางรองนะคะชื่อเล่นชื่อไมค์เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานนักเรียนหมายเลขเจ็ดนะคะสำหรับสโลแกนของพี่ก็คือไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่จะทำให้ดังกว่าที่พูดเอาไว้ส่วนนโยบายนะคะนโยบายแรกก็คือจะจัดให้มีคณะกรรมการนักเรียนค่ะที่เป็นมต้นมาร่วมบริหารกับคณะกรรมการนักเรียนที่เป็นมปลายค่ะนโยบายที่สองนะคะก็คือโครงการพี่รหัสน้องรหัสอารหัสแล้วก็หลานรหัสค่ะแต่ว่าบางคนก็สงสัยว่าอากับหลานมันโผล่มาจากไหนอากับหลานนะคะก็คือถ้าสมมุติเอามสี่มห้ามหกมสี่อ่ะจะเป็นน้องรหัสของพี่มห้าค่ะแล้วก็มสี่จะเป็นหลานรหัสของมหกส่วนมหกจะมีน้องรหัสก็คือน้องมห้าแต่มหกจะมีหลานรหัสก็คือมสี่ค่ะ งงก็งงต่อค่ะ ต่อไปนะคะก็คือโครงการศาลยุติธรรมนักเรียนที่จะให้มีนักเรียนทั้งสี่คนก็คือมต้นสองคนกับมปลายสองคนที่เป็นกลางแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวฟ้าขาวมากที่สุดให้เข้ามาพิจารณาแก้ไขปัญหาคดีความต่างๆในโรงเรียนเช่นการมาสายหรือว่าทะเลาะวิวาทกันในโรงเรียนเป็นบางกรณีค่ะร่วมกับทางคณะครูนักเรียนคุยกันเองและเข้าใจกันมากกว่านักเรียนคุยกับครูค่ะส่วนนโยบายที่สี่นะคะก็คือพี่จะปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียนใหม่ให้มีกระดาษทิชชู่ให้มี
เฮ้ย
กระดาษเอาไว้ห่อสิ่งที่ไม่ใช้แล้วของผู้หญิงอะค่ะแล้วก็ มีต้นไม้ประดับประดาให้สวยงามมีฝาปิดถังขยะมีเจลล้างมือค่ะส่วนนโยบายสุดท้ายนะคะที่จะให้พี่น้องชาวฟ้าขาวได้ไปโชว์ความสามารถทุกกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนที่เวทีโรงอาหารก็คือร้องเพลงเพราะว่าพี่น้องชาวฟ้าขาวของเรามีแต่คนร้องเพลงเพราะๆนะคะหวังว่าถ้านโยบายนี้ได้เป็นจริงก็จะเห็นพี่น้องชาวฟ้าขาวของเรา เป็นดาวได้หลายๆคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ขอถามอะไรนิดนึงน้องไมค์ สำหรับนโยบายที่น้องไมค์พูดมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ย
อุ้ยแบตหมด <laughs> อุ้ยแบตหมด
ถ้าวันหนึ่งน้องไมค์
เดี๋ยวผมหมดตอนนี้เด้อ
สมมติน้องไมค์ได้เป็นประธานนักเรียนแล้ว น้องไมค์จะทำ ตามนโยบายเนี่ยถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยน้องไมค์จะทำยังไง
ถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคนะคะก็ต้องดูว่าปัญหาหรืออุปสรรคนั้นมันเกิดจากใครถ้าเกิดจากตัวนักเรียนก็แก้ที่ตัวนักเรียนก่อนแต่ถ้าเกิดจากที่คณะครู ก็อาจจะถามว่าปัญหานี้ควรแก้อย่างไรแต่ที่สิ่งที่สำคัญก็คือปรึกษาจากพี่ๆที่เขาเคยมีประสบการณ์มาก่อนนะคะแล้วก็ให้พี่ๆช่วยกันแก้ปัญหาร่วมกับทางคณะครูค่ะ
แก้จากต้นเหตุนั่นเองใช่ไหมคะค่ะขอบคุณน้องไมค์ค่ะขอเชิญหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาววัดขาวทุกคนครับ ผมนายรัตนพงศ์สิงห์กลางชั้นม สี่ทับสิบครูประจำชั้นชื่อครูชัยรัตน์แก้วบุญนะครับ ผู้สมัครหมายเลขแปดนะครับนโยบาย เรียนดีกีฬาเด่นเน้นการนั่งสมาธิมีสติคิดเขียนอ่าน
สำหรับถ้าน้องได้เป็นประธานนักเรียนเนี่ยน้องจะทำอะไรให้กับโรงเรียนบ้างคะ
อุ้ยแบตที่หมดแล้วล่ะตืดตืดเลยนี่อย่าหมดนะอย่าหมดนะ
ทำให้โรงเรียนน่าอยู่ขึ้นนะครับโดยการนำขยะ เหมือนแบบพัสปอร์ต
อ๋อค่ะสานต่อโครงการของรุ่นพี่ แค่นี้แหละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอเชิญผู้สมัครประธานนักเรียนทั้งแปดหมายเลขค่ะยืนข้างหน้าเลยค่ะ วันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพรุ่งนี้ก็ น้องๆคงจะมี อยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะว่าจะกาเบอร์ไหนนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องคิดได้แล้วนะคะว่ามีใครไว้ในใจแล้วนะคะใครที่จะมาเป็นผู้นำของเราในปีการศึกษาต่อไปนะคะ
ค่ะสุดท้ายที่เราอยากจะฝากน้องๆไว้นะคะ การที่เราจะเลือกใครสักคนเนี่ยเราต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะ ถ้าเหตุผลของเราดีพอเนี่ยเราก็จะได้คนที่ดีพอ แต่ถ้าน้องๆจะเลือกเพราะแค่เขาพูดดีบุคลิกดีนะแต่ทำไม่ได้ นี่แหละคะคือเหตุผลที่น้องจะมาเลือกคนที่จะมาเป็นผู้นำของเรา ผู้ที่สมัครทั้งแปดหมายเลขเนี่ยต่างก็มีจุดดีใช่ไหมคะ แล้วน้องๆคิดว่าจุดดีของใครล่ะที่จะสามารถเป็นผู้นำของเราได้ที่จะสามารถเป็นประธานนักเรียนที่ดีได้ค่ะสุดท้ายพี่ก็ขอฝากน้องๆไว้แค่นี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ